สวัสดีครับ มาพบกับเกมเซลดากับแก้ปริศนาศาลเจ้านะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ใกล้ๆศาลเจ้าแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้เข้าไปไม่ได้เพราะว่ามันจะมีประตูกั้นไว้อยู่ตรงนั้นนะครับ หิมะก็เต็มไปหมดเลยนะฮะ ตำแหน่งศาลเจ้านี้นะครับจะอยู่ใกล้ๆกับหอคอยเฮบูรานะครับ หอ ศาลเจ้าจะอยู่ที่มาร์กดาวไว้ แล้วก็ตำแหน่งที่ผมอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ อ่ะดูกันชัดๆนะครับ ตรงนี้นะ แล้วมันจะมีลูก หิมะ นี่ฮะ ผมก็ยังหาตำแหน่งที่ถูกต้องไม่ไม่ได้นะ โอเค แต่ว่าทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาจุดก้อนหินตรงนี้เป็นหลักนะครับ แล้วก็มันจะมีหลายเส้นเลยเห็นไหมเนี่ย นะครับ มันจะมีหลายเส้น เดี๋ยวคราวนี้ผมจะลองเส้นนี้ก็แล้วกันนะ โอเค ก็ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่านะ เพราะว่าผมดูจากหนังสือมันก็ชี้ประมาณนี้นะฮะ โอเค เหมือนจะได้แล้วนะ เหมือนจะใช่แล้ว ไปปะวะ ไปแล้ว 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 ไปตรงกลางแล้วฮะ โอเค ถูกต้องนะฮะ <laughs> ว่าจะได้ เนี่ย เห็นกอง กองตรงนี้ไหมอ่า อันนี้คือหลายรอบแล้ว แม่งไปอยู่ตรงนั้นกันหมดเลยนะฮะ ก็ให้เอาหินก้อนใหญ่ตรงนี้เป็นหลักนะครับ แล้วก็มาเลนที่สองเนี่ย หนึ่ง สอง โอเค เราจะลงไปข้างล่างกันนะฮะ ลงไปแบบเท่ๆเลย นี่ สไลด์ สไลด์ลงไปเลยฮะ วู้ฮู้ เอาให้พังไปเลยฮะ มีเยอะโล่ <laughs> โอเค ศาลเจ้านี้ชื่อว่า นกคิฮิ <laughs> นกคิมิฮินะฮะ โอเค ลงไปข้างล่างกัน โอเคฮะ ลงมาแล้ว อ๋อ ศาลเจ้านี้จะต้องใช้ ธนูนะฮะ ธนู ธนู เรามีธนูอันไหนคุยๆบ้าง อ่ะ ใช้ใช้เถอะ มีเยอะ <laughs> ช่วงนี้อาวุธแม่งเยอะมาก โอเค ไม่น่ายากมั้ง ยิงเชือกนะฮะ อันต่อไปนะฮะ ตรงนี้มีสวิตช์มีเชือกสองอัน ดูจากทรงแล้วก็ต้องยิงด้านซ้ายนะฮะ เพื่อที่จะ เฮ้ย ใช่ป่าวะ เออ ใช่ดิ <laughs> โอเค มีหีบเปิด ได้ไดมอนด์นะฮะ มีลูกธนูตรงนี้เก็บ โอเค ไปห้องต่อไปฮะ อันนี้มีสองเชือก ถ้าเรายิงอันใดอันหนึ่งตอนนี้มันมันคงเบี้ยวแน่นอนนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องใช้หยุดเวลา โทรมาเลย แล้วก็ ลูกดอก อ่า ก็กดล็อก โอเคฮะ ผ่าน ไม่ยากมากนะฮะ อาจจะยากตอนที่เปิดประตูนั่นแหละนะฮะ ตอนแรกก็งงฮะว่าอันไหนวะ <laughs> ก็เลยลองดูดีๆฮะ โอเคอะ เคลียร์เลยก็แล้วกัน ตอนนี้ก็น่าจะเคลียร์ไปประมาณ เจ็ดสิบ กลางๆแล้วนะฮะ มีประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ศาลเจ้านะฮะ เลยมาครึ่งทางแล้ว สู้ต่อไปฮะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย